อยู่ว่า บาปที่เราไม่จำนวนบาปที่เราไม่ทำกับบุญที่เราอันไหนยังมากน้อยกว่ากัน เพราะว่าบางทีบาปเก่าที่เราทำไว้มันยัง มีอยู่เยอะที่ยังไม่ได้แสดงผลก็ได้ งั้นเพื่อความมั่นใจ ทั้งให้ถือศีลห้าด้วยแล้วให้ทำบุญเยอะๆอันนี้จะแน่นอนกว่าโอกาสที่จะไปอบายนี้แทบจะไม่มีเลย แต่มันเป็นเรื่องไม่ถาวรนะเพราะว่า ภพหน้าเราไปอาจจะไปเกิดอยู่ในสภาพที่มันแน่นแค้นที่อาจจะบังคับให้เราไปทำบาปก็ได้ หรืออยู่ในสภาพที่ไม่มีเงินทองที่จะทำบุญทำประโยชน์ งั้นเพื่อความไม่ประมาทถ้าเรามีโอกาสทำบุญได้เท่าไหร่ทำไป รักษาศีลได้มากน้อยเท่าไหร่รักษาไปแต่ถ้าจะไม่ให้ไปอบายเลยอย่างถาวรนี้ต้องบรรลุเป็นพระโสดาบันเพราะพระโสดาบันจะไม่ทำบาปอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม การที่บอกว่าถือศีลห้าไม่บกพร่องนี้อาจจะไม่บกพร่องตอนนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีเหตุการณ์อะไรมาทำให้บกพร่องก็ได้